สิบหก เคล็ดลับชีวิตดีๆเหล่านี้แชร์เก็บไว้วันหนึ่งคุณอาจจะได้ใช้มัน หนึ่ง ใช้ตะเกียบคู่หนึ่งสอดเข้าไปในปากและกระเพาะของปลาจากนั้นหมุน สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้เครื่องในพันรอบตะเกียบจากนั้นดึงตะเกียบออกเพื่อดึงเครื่องในออกได้อย่างง่ายดาย สอง นี่เป็นวิธีที่เร็วและง่ายที่สุดในการถอดเส้นกุ้งใช้กรรไกรตัดหัวกุ้งจากนั้นบีบกระเพาะกุ้งออกเบาๆจากนั้นดึงเส้นกุ้งออก สาม ใช้ไฟรนหนังปลาจนเป็นสีเหลืองทองจากนั้นใช้มือดึงหนังปลาแล้วฉีกเป็นชิ้นๆ สี่ ใส่น้ำแข็งลงในช้อนพลิกกลับในหม้อร้อนที่มีน้ำมันรอให้ไขมันแข็งตัวและติดกับช้อนจากนั้นยกออกวิธีนี้ง่ายเกินไปที่จะเอาไขมันออก ห้า บังเอิญใส่เกลือลงในซุปมากเกินไปเพียงใส่มันฝรั่งลงไปแล้วต้มรวมกันปล่อยให้มันฝรั่งดูดซับเกลือซุปจะไม่เค็ม หก ฉันเรียนรู้เรื่องนี้จากคุณยายวางไม้จิ้มฟันไว้ระหว่างฝาและหม้อวิธีนี้เมื่อคุณสะเด็ดน้ำเส้นก๋วยเตี๋ยวจะไม่ร่วงหล่น เจ็ด ใช้หัวแม่มือและนิ้วชี้บีบปลายกลีบกระเทียมเพื่อให้แตกออกวิธีนี้ทำให้การปอกกระเทียมไม่เพียงแต่รวดเร็วแต่ยังสะดวกมากอีกด้วยหรือคุณสามารถใช้ฝาขวดปอกกระเทียมแทนเล็บวิธีนี้จะไม่ทำให้เล็บของคุณเสียหาย แปด ใช้ฝาและตะเกียบเสียบเข้าด้วยกันรวดเร็วมากคุณสามารถกินพุทราหมดภายในหนึ่งนาที เก้า ใส่ไส้เกี๊ยวลงในถุงพลาสติกแล้วตัดมุมวิธีนี้ทำให้การห่อเกี๊ยวเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วคนซุ่มซ่ามก็เปิดร้านเกี๊ยวได้ สิบ เชฟห้าดาวสอนฉันเสียบเนื้อด้วยมือเดียวรวดเร็วและไม่เลอะมือง่ายกว่าขับรถเฟอร์รารี่ด้วยมือเดียวเยอะ สิบเอ็ด เวลาทำอาหารแค่วางตะเกียบสองอันบนหม้อเพื่อไม่ให้หม้อล้น สิบสอง สำหรับคนที่ปอกเปลือกกลัวว่ามีดจะบาดมือเพียงเสียบตะเกียบไว้ด้านหลังเพื่อให้ปอกได้เร็วและไม่ต้องกังวลว่าจะบาดมือ สิบสาม เมื่อมันฝรั่งฝอยเป็นชิ้นเล็กคุณสามารถเสียบตะเกียบเข้าไปในมันฝรั่งเพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันมือได้จึงไม่ต้องกังวลว่ามือจะบาดเจ็บ สิบสี่ กล่องใส่กลับบ้านเปิดยากเกินไปฉันจะสอนเคล็ดลับให้หยิบตะเกียบที่มากับมันออกมาใส่ลงไปแล้วพลิกกลับมันจะเปิดออกวิธีนี้จะไม่กระเด็นอีก สิบห้า ใส่ช้อนลงในขวดพลาสติกปากเล็กเพื่อที่เมื่อคุณเทซอสถั่วเหลืองมันจะไม่หกออกมาด้านนอก สิบหก สำหรับผู้ที่ไม่ทราบวิธีเปิดถุงข้าวให้ดูที่นี่ด้านหนึ่งของถุงเป็นได้เดียวและอีกด้านหนึ่งเป็นได้คู่หันด้านที่มีได้เดียวเข้าหาตัวจากนั้นตัดได้ทางด้านขวาและดึงด้านที่มีได้คู่เพื่อเปิดออก